ณ แดนดินถิ่นนี้มีรัก บทที่1รถฮัมวี่ลายพรางสีเขียวขี้ม้าแล่นอย่างรวดเร็วมาตามถนนลูกรังจนฝุ่นสีแดงปลิวคลุ้งตามหลังเป็นทางยาว ซึ่งถ้ามีใครขับรถตามหลังตอนนี้คงจะด่าเสียงขรมทีเดียว โทษฐานที่เปลี่ยนสีเสื้อผ้าหน้าผมให้โดยที่เจ้าตัวไม่ต้องการ เพราะขนาดรถทหารสมรรถนะดีเยี่ยมคันนั้นเบรกกึกตรงหน้าป้อมยามที่ค่ายทหารบนดอยแห่งหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้ว ฝุ่นก็ยังตลบเข้าไปในป้อมยามที่สร้างด้วยไม้ค่อนข้างเก่าที่มีพลทหารสองคนนั่งอยู่ เฮ้ยไอ้ศักดิ์ หมวดมาแล้วเว้ย ตื่นตื่นตื่น พลทหารผมเกรียนผิวคล้ำที่อยู่ในป้อมเขย่าแขนเพื่อนคู่หูที่นั่งสับประงกอยู่ข้างๆ หลังจากที่เห็นรถฮัมวี่คันนั้นมาจอดที่หน้าป้อม จากนั้นก็รีบลุกขึ้นจากม้านั่งในป้อมยามเพื่อออกมายกไม้กั้นขึ้นด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลนเหมือนกลัวว่าจะไม่ทันใจคนขับ พอไม้กั้นด่านลายพรางดีดตัวขึ้น รถฮัมวี่คันนั้นก็แล่นขึ้นเนินไปจอดพรืดที่ลานกว้างหน้าเรือนสไตล์ชาวไทยใหญ่ที่ตั้งเรียงกันอยู่สี่หลังล้อมรอบด้วยต้นสนสามใบขนาดหนึ่งคนโอบ 5-6 ต้น ในขณะที่พลทหารซึ่งทำหน้าที่เปิดไม้กั้นเมื่อครู่ก็ได้มองตามรถคันนั้นไปด้วยอาการโล่งอก ก่อนจะเดินเข้ามาในป้อมยามแล้วทรุดตัวลงนั่งม้านั่งตัวเดิมข้างๆพลทหารผิวขาวอีกคนที่กำลังทำท่างัวเงียก่อนจะเอ่ยถามขึ้น เฮ้ยไอ้ศักดิ์ หมวดมตนอยแกเป็นอะไรของแกวะ วันนี้ขับรถยังกับจะซ้อมแข่งแรลลี่ แถมหน้าก็บึ้งยังกับไปกินรังแตนที่ไหนมา อาการแบบนี้สงสัยกินแตนหมดทั้งรังนี่แหง ไม่รู้เว้ย อยากรู้ก็ไปถามเอาเองสิวะ พลทหารสมศักดิ์ตอบ พร้อมกับยักไหล่แถมยังกวนอารมณ์เพื่อนคู่หูด้วยการยุส่งให้ไปถามผู้เป็นนาย ผลก็เลยโดนอีกคนด่าสวนเข้าให้แบบไม่ต้องหยุดคิดให้เสียเวลา ไอ้ห่า ขืนไปถามสิ ได้โดนหมวดกระถีบออกมาแน่รองเท้าคอมแบทของหมวดแกน่ะเบอร์10เชียวนะเอง สงสัยจะหิวเหล้ามั้ง พลทหารสมศักดิ์เอ่ยคาดเดาก่อนจะเอามือลูบปากและทำท่าเปรี้ยวปากอยากเหล้าเสียเต็มประดาเพราะว่าวันนี้เขายังไม่ได้ลิ้มรสของน้ำเมาเนื่องจากยังติดภารกิจสำคัญอยู่ ก็ลองวันไหนไม่มีเวรสิป่านนี้พลทหารสองหน่อนี้เป็นได้ร่อนเข้าหมู่บ้านจากนั้นก็จมจ่อมอยู่ที่ร้านค้าประจำหมู่บ้านทำหน้าที่ทหารชุมชนสัมพันธ์ในร้านเหล้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกก็ว่าไปเรื่อยพลทหารสมคิดค้านคำพูดของเพื่อนรักขึ้น หมวดเขาไม่ได้เป็นขี้เหล้าอย่างพวกเราซะหน่อย แต่บางทีข้าเห็นหมวดกรอกเหล้ากรอกเบียร์ยังกับน้ำเลยนะเว้ย พลทหารสมศักดิ์ยืนยัน ปัดโธ่ เวลาเหงาๆมันก็ต้องมีบ้างสิเว้ย ทหารมาประจำหมู่บ้านชายแดนอย่างเราอ่ะมันไม่มีแสงสีไม่มีผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ซู่ซ่ามาเปิดหน้าเปิดหลังให้ดูมองไปทางไหนก็มีแต่ดอยดอยดอยแล้วก็ดอย มันก็ต้องอาศัยแอลกอฮอล์เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นหรอวะ พูดจบพลทหารสมคิดก็ยักไหล่เบ้ปากก่อนจะทำหน้าห่อเหี่ยวราวกับเข้าอกเข้าใจชีวิตทหารเสียเหลือเกิน แต่ฉันน่ะแค่มีน้องอาเลมะคนสวยอยู่ก็พอแล้วเว้ย พลทหารสมศักดิ์พูดพลางทำตาเยิ้มด้วยความเพ้อฝัน เออว่าแล้วก็คิดถึงน้องเขาแฮะ เมื่อวานไม่ได้เข้าหมู่บ้านเลยค่ำนี้ต้องเข้าเสียหน่อยเผื่อเห็นหน้าแกจะไปด้วยไหมไอ้คิดพลทหารสมศักดิ์หันมาเอ่ยถามเพื่อนในตอนท้าย เออไปสิ ดีเหมือนกันจะได้ไปซื้อของใช้ด้วย เมื่อได้ยินเพื่อนคู่หูเอ่ยชวนพลทหารสมคิดก็พยักหน้าเงือกเห็นด้วย ก่อนที่อาการดวงตาเป็นประกายและสีหน้าแช่มชื่นขึ้นมาทันควันจะแสดงออกมาให้อีกฝ่ายเห็น เฮ้อ เอ็งจะไปซื้อของหรืออยากไปเห็นหน้าแม่ค้ากันแน่วะ ใช่อย่านึกนะว่าข้าไม่รู้เห็นเรียกคุณคิดเสียหวานจ่อยปานนั้น มีที่ไหนกันวะกินเบียร์แล้วยังแถมผลไม้ให้อีก ลูกไหนเอ้ยลูกท้อเอ้ย ให้มากินที่ฐานถุงเบ้อเริ่มเห็นแล้วอิจฉาวะ พลทหารสมคิดที่เดิมหน้าคล้ำอยู่แล้วเมื่อโดนแซวเลยกลายเป็นดำๆแดงๆ ก่อนจะรับอย่างหน้าชื่นตาบาน เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะคนมันหล่อเว้ยพูดจบคนพูดก็หัวเราะขึ้นมาอย่างชอบใจในขณะที่คนฟังอย่างพลทหารสมศักดิ์ก็แอบเบ้ปากด้วยความหมั่นไส้ แต่พอคิดอีกที สิ่งที่เพื่อนคู่หูของเขาพูดเมื่อครู่ก็ไม่ผิดเสียทีเดียวเพราะบนดอยที่มีแต่หนุ่มๆชาวเขาแบบที่นี่ชายใดก็ตามที่เป็นคนพื้นล่างมาอยู่ ต่อให้ขี้เหร่อย่างไรก็ยังดูดีดูเด่น ยิ่งอยู่ในเครื่องแบบของชายชาตรีชาติทหารที่เรียกว่ารั้วของชาติแล้วก็ยิ่งดึงดูดสายตาสาวน้อยสาวใหญ่ให้หันมาชื่นชม แต่แล้วความคิดของพลทหารสมศักดิ์ก็ต้องสะดุดลงก่อนจะหันไปมองถนนลูกรังที่ผ่านหน้าฐานปฏิบัติการพร้อมกับเพื่อนคู่หู เมื่อเห็นรถคันใหม่เอี่ยมแล่นขึ้นเนินเขามาก่อนจะผ่านเข้าไปในหมู่บ้านจากนั้นสาวน้อยชาวเขาหน้าแฉล้มสองสามคนที่นั่งอยู่ท้ายกระบะ ก็ส่งยิ้มหวานให้พลทหารหนุ่มทั้งสอง ซึ่งทั้งสองก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่สุดแสนจะบรรจงให้ดูเท่สุดๆชนิดไม่ได้นัดกันเลย นี่ไอ้ซาก พลทหารสมคิดเรียกเพื่อนคู่หู สักเว้ย เรียกให้มันถูกๆหน่อย คนถูกเรียกเป็นอุปกรณ์ครัวถลึงตาใส่เพื่อนคู่หู ก่อนที่จะเอ่ยขู่ เรียกแบบนี้ประเดี๋ยวเอ็งจะกินน้ำพริกไม่ได้หลายวัน แทนที่จะกลัวพลทหารสมคิดกลับหัวเราะร่าด้วยรู้นิสัยของเพื่อนซี้ดีว่า เป็นคนปากว่าแต่มือไม่ถึง เออ แกว่าไหมไอ้ศักดิ์เดี๋ยวนี้คนหมู่บ้านนี้เขาพากันออกรถใหม่กันเป็นว่าเล่น ทั้งๆที่รายได้ก็มีอยู่แค่ขายกะหล่ำปลีข้าวโพด แล้วก็ผลไม้ที่ขายตามหมู่บ้านกันเท่านั้นเอง พลทหารสมคิดพูดกับเพื่อน ในขณะที่สายตาก็ยังมองตามรถกระบะคันนั้นไป จนมันไปหยุดอยู่ริมถนนกลางหมู่บ้านที่ห่างจากป้อมยามออกไปประมาณ200 เมตร แหม ก็รู้ๆกันอยู่ว่าชาวเขาพวกนี้เขาทำอะไรกัน เพียงแต่ว่าพวกเรายังจับไม่ได้คาหนังคาเขาเท่านั้นเอง มีที่ไหนวะ ขายกะหล่ำกิโลละบาทซื้อรถยนต์ใหม่ได้เป็นคัน พวกที่ทำดีหากินไปตามประสาก็มองเราเป็นเทวดามาโปรด คิดว่าพวกเราคงหาโน่นหานี่มาให้ แต่ไอ้พวกที่มันรวยๆผิดปกติในหมู่บ้านน่ะ เขามองพวกเราเป็นศัตรูขวางทางหากินกันทั้งนั้น มันก็จริง แต่ยกเว้นสาวๆว่ะ ที่ไม่มองเราเป็นศัตรูขวางทางหากิน พลทหารสมศักดิ์พูดกลั้วหัวเราะ อันนั้นมันแน่อยู่แล้ว ในเมื่อนานๆจะมีหนุ่มในเครื่องแบบมาสักที เสียดายที่ความหล่อของฉันเป็นรองหมวดมดตะนอยแค่นิดเดียว ไม่งั้นหมวดก็หมวดเถอะวะ ไอ้คิดกินขาด พลทหารสมคิดคุยโว จนทำให้เพื่อนคู่หูเบ้ปากด้วยความหมั่นไส้เป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่อาจนับได้ น้อยทำมาเป็นเทียบความหล่อกับหมวด รายนั้นน่ะเขาขึ้นแท่นพระเอกดังแห่งดอยน้ำกัด ขวัญใจสาวดอยไปตั้งแต่เหยียบย่างเข้าหมู่บ้านแล้วเว้ย พลทหารสมศักดิ์พูด พลางเอาท้ายกระบอกปืน HK กระทุ้งสีข้างอีกฝ่ายเบาๆ เพื่อเตือนสติให้เพื่อนซี้สำนึกถึงความเป็นจริงที่เลี่ยงไม่พ้น <laughs> ขึ้นแท่นเป็นพระเอกสำหรับสาวๆก็จริงอยู่ แต่สำหรับพวกเจ้าพ่อในหมู่บ้านเราน่ะ หมวดเราขึ้นแท่นเป็นเป้าสังหารอันดับหนึ่งเว้ย ป่านนี้ค่าหัวของหมวดไม่ปาเข้าไปหลักแสนแล้วหรอวะไอ้ศักดิ์ งั้นมั้ง อย่าว่าแต่หมวดเลย พวกเราก็เหมือนกันแหละ คิดเหรอว่าการที่ข้ากับเอ็งไม่หล่ออย่างหมวดเขาแล้วจะรอด ระวังตัวไว้เถอะ คนอวดรู้ทำเป็นเตือนเพื่อนซี้อย่างหวังดี ทั้งที่ตัวเองก็หวาดระแวงไม่แพ้กัน คนที่นี่ต่างรู้ดีว่า หมู่บ้านน้ำกัดเป็นหมู่บ้านชาวเขาแห่งหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดทะลักเข้ามาตามแนวตะเข็บชายแดน เพราะอยู่ไกลหูไกลตาเจ้าหน้าที่บ้านเมือง และเพราะปัญหานี้เอง ฐานปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งนี้จึงเกิดขึ้น โดยมีร้อยโทจิรัน ราชเดชเป็นหัวหน้าชุดควบคุม และมีผู้ใต้บังคับบัญชาอีก 11 นาย จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นจุดเฝ้าตรวจเฝ้าระวังและสกัดกั้นยาเสพติดที่จะทะลักเข้ามาจากแนวตะเข็บชายแดน นอกจากนี้ฐานปฏิบัติการแห่งนี้ยังมีการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการกับหน่วยงานราชการที่อยู่โดยรอบเพื่อพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของคนที่นี่ให้สูงขึ้น นับตั้งแต่มีการจัดตั้งฐานปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดขึ้นมา ปริมาณผู้เสพและผู้ค้าของหมู่บ้านก็ลดลงส่วนหนึ่งเนื่องจากเส้นทางที่จะนำยานรกเข้ามาถูกสกัดกั้นโดยกองกำลังของร้อยโทจีรันราชเดชหรือหมวดมดตะนอยของคนที่นี่แต่ก็ยังมียานรกบางส่วนเล็ดลอดเข้ามาได้เนื่องจากมีข้าราชการท้องถิ่นบางคนอำนวยความสะดวกให้ซึ่งหมวดจิรันก็พยายามให้ลูกน้องสืบดูว่าคนผู้นี้เป็นใครจะได้ส่งเรื่องให้ตำรวจในพื้นที่จัดการต่อไป จ้า จ้า จ่าดำ เสียงเรียกของผู้เป็นนายที่ตะโกนเรียกชื่อลอยเข้ามากระทบโสตประสาทนั้นทำให้จ่าดำที่กำลังนอนอ่านนิตยสารอาวุธปืนที่ซื้อมาจากตัวอำเภอเมื่อเดือนที่แล้วและกำลังใช้ขาเขี่ยดินพร้อมกับยันไปมาเพื่อให้เปลแกว่งไกวด้วยความเพลิดเพลินสำราญใจเป็นอันหยุดกึก จากนั้นก็ดีดตัวจากเปลสนามสีเขียวขี้ม้าเก่าๆที่ผูกโยงระหว่างต้นโมกมันกับต้นตะแบกหน้าที่พักซึ่งปลูกเป็นเรือนแบบชาวไทยใหญ่ยกพื้นสูง เขาขานรับด้วยเสียงดังหนักแน่น ครับหมวด ครับแต่เสียงแล้วตัวกับหัวของจ่าล่ะอยู่ไหน หมวดจีรันซึ่งอยู่บนที่พักเอ่ยขึ้นกับผู้เป็นลูกน้องด้วยสีหน้าค่อนข้างบึ้งตึง รีบมาหาผมด่วนเลยไม่งั้นผมจะสั่งทำโทษให้งดเหล้าพรรษาหนึ่ง ครับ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 มาแล้วครับหมวด ร่างสูงใหญ่ที่ค่อนข้างท้วมอีกทั้งผิวยังดำสมชื่อก้าวยาวๆจากบริเวณที่ผูกเปล ก่อนจะขึ้นบันไดมายืนอยู่เบื้องหน้าของผู้บังคับบัญชาที่ยืนอยู่ตรงระเบียงเรือนพักไม้ฟากเล็กๆแบบชั่วคราวยกพื้นเตี้ย หมวดมีอะไรจะให้ผมทำเหรอครับ ผมจะรีบทำแบบเร็วจี๋เลย ขออย่างเดียวอย่าจำกัดแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดของผมเลย เย็นนี้ทุ่มตรงไปงานเลี้ยงต้อนรับครูคนใหม่ที่โรงเรียนแทนผมด้วย แล้วก็ฝากเรียนผู้อำนวยการด้วยว่าผมปวดหัวแทบจะระเบิดตายอยู่แล้วไปไหนไม่ไหว อ้าว จ่าดำอุทานด้วยความแปลกใจ ก่อนที่จะตีหน้าซื่อถามผู้เป็นนาย ว่าแต่ใครมาวางระเบิดไว้ที่หัวหมวดเหรอครับถึงได้ปวดขนาดนั้น เอ่ยจบจ่าร่างท้วมก็ทำท่าเอี้ยวตัวเบนหลบเมื่อเห็นร่างสูงของอีกฝ่ายมีการเคลื่อนไหว แต่เมื่อไม่มีสิ่งใดสัมผัสกายอันล่ำบึกของตน ก็ค่อยหันมายิ้มทะเล้นใส่ผู้เป็นนาย เพราะที่แท้หมวดจีรันขยับตัวไปนั่งลงบนม้านั่งตัวยาวที่สร้างแบบง่ายๆแล้วยกขาพาดไว้ที่เก้าอี้สนามอีกตัวต่างหาก ตะกี้หมวดว่ามีงานเลี้ยงต้อนรับครูใหม่เหรอครับ มาเมื่อไหร่กัน แล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ จ่าดำยิงคำถามใส่เจ้านายของตนเองเป็นชุด ก่อนที่จะนั่งลงบนเก้าอี้สนามตัวหนึ่งที่อยู่นอกชานอย่างสบายอารมณ์ เห็นผอ.คณิตบอกว่าเป็นผู้หญิง มาได้2-3 วันแล้ว ผู้หมวดหนุ่มตอบสั้นๆ โดยที่ใบหน้ายังเครียดขรึมเหมือนเดิม ไม่เห็นมีใครบอกผมเลยแฮะ ท่าทางของจ่าดำดูตื่นเต้นเมื่อรู้ว่าครูคนใหม่เป็นผู้หญิง เขาจึงขยับท่านั่งบนเก้าอี้สนามให้ถนัด เพื่อเตรียมสดับรับฟังรายละเอียดที่น่าจะออกมาอีกจากหัวหน้าของตน พวกเราออกตรวจพื้นที่ในป่าตั้ง2 วัน จะไปรู้เรื่องได้ยังไง ผมก็เพิ่งรู้เมื่อเช้านี้เอง เขาให้ความสำคัญกับพวกเราจนถึงขนาดมาเชิญไปงานเลี้ยงแบบนี้ก็ดีถมไปแล้ว <laughs> ครับหมวด จ่าวัยกลางคนพยักหน้าหงึกงัก แต่เอ แล้วทำไมหมวดไม่ไปงานเลี้ยงเองล่ะครับ ผมว่าผอ.คงอยากให้หมวดไปมากกว่า อีกอย่างผอ.ก็ดูท่าทางสนิทกับหมวดมากกว่าผม จ่าดำตั้งคำถามด้วยความกังขา ก่อนจะตั้งข้อสังเกตที่เชื่อว่าเป็นจริงแน่นอน เนื่องจากเห็นผู้อำนวยการคณิตซึ่งเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนน้ำกัด เจอกับผู้เป็นนายทีไรเป็นต้องคุยกันนานสองนาน แล้วส่วนใหญ่ที่มีงานชุมชนสัมพันธ์ในหมู่บ้านหรือตามหน่วยราชการใกล้ๆที่ถูกเชิญมา จ่าดำจะเป็นคนติดตามมากกว่าจะเป็นผู้แทน ผมไม่ว่าง คืนนี้ผมจะเขียนรายงานและทำเรื่องขออยู่ที่นี่ต่อไป ไม่รู้ไอ้คำสั่งให้กลับเข้ากองพันมาถึงผมได้ไง ไม่เคยขอเลย อยู่ดีๆก็โผล่มา <laughs> หมวดจีรันตอบด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหน่าย อ้าว มีคำสั่งให้หมวดย้ายกลับไปประจำในเมืองเหรอครับ แหม เป็นผมแล้วก็จะรีบเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ากลับกองพันวันนี้พรุ่งนี้เลย อยู่บนดอยนานจนจะเป็นคนป่าคนดอยแล้ว กลับไปทำไม อยู่ป่าอยู่ดอยให้ใครๆเขาหาว่าเป็นคนป่าคนดอยนี่แหละ ดีแล้ว นายทหารหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงประชดประชันไปถึงใครบางคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เฮ้อ ใครหาว่าหมวดมดตะนอยอยู่ป่าอยู่ดอยจนกลายเป็นคนป่าคนดอย ผมคนนึงละที่จะเถียง ดูยังไงก็ไม่เห็นจะเหมือนสักนิด ดูเมื่อไหร่ก็ยังหล่อเหลา เท่ไม่มีใครเกิน สมแล้วที่สาวๆแถวนี้หลงไหลได้ปลื้ม จ่าร่างท้วมคิดในใจ เหล่าบรรดาลูกน้องทั้ง10 คนในฐานปฏิบัติการแห่งนี้ต่างรู้ดีว่า ผู้หมวดสุดหล่อของพวกเขาเคยถูกสาวเมืองกรุงหักอก สาเหตุเพราะไม่ยอมละทิ้งหน้าที่การงานที่เสี่ยงอันตราย แล้วย้ายกลับไปอยู่ในเมืองตามที่แฟนสาวต้องการ แต่กลับยินดีอยู่ในหมู่บ้านติดชายแดนห่างไกลความเจริญ แถมยังมีปัญหาการระบาดของยาบ้า และมีรายชื่อผู้ค้ายาติดบัญชีดำเยอะที่สุดในอำเภอนี้อีกต่างหาก แม้ว่าในช่วงแรกๆหลังจากเกิดเรื่อง หมวดจีรันแทบจะดื่มเบียร์ต่างน้ำเพื่อที่จะให้ลืมเรื่องแฟนเก่าแต่ระยะหลังๆมาปริมาณขวดและกระป๋องเบียร์ที่อยู่ในเข่งหลังที่พักก็ลดปริมาณลงไปได้บ้าง ซึ่งอาจเป็นเพราะความทรงจำทุกสิ่งทุกอย่างของนายทหารหนุ่มที่มีต่ออดีตแฟนสาวนั้นได้เลือนหายไปกับกาลเวลา หรือหมวดจีรันก็คิดได้ว่า แอลกอฮอล์ไม่ใช่พระเจ้าที่จะดลบันดาลให้ผู้หญิงคนนั้นกลับคืนมา แต่ในความคิดของจ่าดำนั้น ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตนเอง จะไม่เศร้าให้เสียฟอร์ม เป็นนายทหารสัญญาบัตรหนุ่มแน่นแถมหน้าตาดีขนาดนี้ หาผู้หญิงสวยๆดีๆเมื่อใดก็ได้ หมวดอยากอยู่ดอยแต่ผมอยากจะไปเห็นแสงสีบ้าง แค่คิดถึงน้องหนูนุ่งน้อยห่มน้อยขาวๆอวบๆก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้ว จ่าดำพูดพลางทำตาลอยฝันเฟื่องไปไกล หมกมุ่น ร่างสูงเอ่ยค่อนแคะผู้เป็นลูกน้อง เอ้า มาว่าผมหมกมุ่นก็ผมมันทหารไกลปืนเที่ยงนี่นา ก็ต้องคิดแต่เรื่องเจริญหูเจริญตานะสิครับ จ่าดำตอบผู้เป็นนายด้วยสีหน้ายียวนก่อนที่จะขยับตัวเตรียมลุกหนีด้วยความหวาดระแวงเมื่อเห็นหมวดหนุ่มยืนขึ้นเต็มความสูงเกือบ180เซนติเมตร ไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวจะไม่สะดุดตาครูคนใหม่ ผมจะไปวิ่งก่อนละหมวดจีรันออกคำสั่งกับลูกน้องคนสนิท อ้าว ไหนว่าปวดหัวแล้วทำไมยังจะไปวิ่งล่ะครับ จ่าดำถามผู้เป็นนายกลับด้วยความสงสัย ก็วิ่งให้ระเบิดที่อยู่ในหัวผมมันเริ่มทำงานไงล่ะจ่า ไปละ พูดจบผู้หมวดหนุ่มก็เดินเข้าไปในห้องของตนเองเพื่อผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดกีฬา เพื่อเตรียมตัวไปวิ่งออกกำลังกายที่ริมถนนในหมู่บ้าน โห วันนี้ใครทำให้หมวดมอเตอร์นอยสุดหล่อของเราหงุดหงิดวะ ก็เห็นบอกจะไปโทรศัพท์ที่ดอยนางพญา กลับมาไงหน้าบูดเป็นตูดหมึกอย่างนี้ จ่าดำเอ่ยพึมพำพลางลุกขึ้นแล้วพาร่างท้วมเดินไปที่กระท่อมพักของตนเองที่อยู่ติดกัน เพื่อเตรียมตัวไปงานเลี้ยงต้อนรับครูคนใหม่ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เพราะนานๆทีในหมู่บ้านจะมีงานเลี้ยงสักครั้งได้กินฟรีแบบนี้ใครจะปฏิเสธลงถึงจะไม่ใหญ่โตเหมือนงานเลี้ยงในเมืองก็เถอะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มี และที่สำคัญเขาไม่ต้องทนกินข้าวเย็นกับปลาแห้งย่างฝีมือของพลทหารเด่นชัยไปอีกหนึ่งวัน จบบทที่ 1/1 ขอบคุณที่ติดตามรับฟังโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ